สวัสดีครับทุกคน <coughs> วันนี้เราจะมา unbox ของที่เราซื้อกันมามี 1 2 3 4 5 6 6 อย่างนะครับทุกคนมา เรามาเริ่มที่อย่างแรกกันเลย ไหนกรรไกรหายไปไหนแล้ว นี่กรรไกรอยู่นี่ อันนี้ก่อนแล้วกัน ตรงหน้าซองเขาไม่ได้เขียนบอกไว้ว่ามันคืออะไร <coughs> นี่ทุกคน <coughs> มันคือไอ้นี้ เครื่องพ่นอโรมา เราสั่งมาเป็นกลิ่นฮิลตัน พร้อมตัวเครื่อง แล้วอยากบอกอะไรกับทุกคนอย่างหนึ่งคือ เราสั่งไอเนี้ยใน TikTok ไปแล้วเราไปเห็นใน Shopee เรากดสั่งอีกอันนึงเราลืมว่าเราสั่งใน TikTok ไปแล้ว ตอนนี้เรามีไอ้นี่2อันแล้ว ก็ต่อไปเป็นอะไรดี อันนี้แล้วกันเนาะ ต่อกันเลย นี่ เอ้า สรุป ได้มาเหมือนกันเชย กลิ่นเดียวกันด้วย เป็นฮิลตัน กับตัวเครื่องอีกแล้ว นี่ ตอนนี้ บุบไปหน่อย นี่ 2อันแล้ว ต่อไปเป็นอะไรดี อันนี้แล้วกัน อ่ะ แมวมามั่วแล้ว มันไม่ต้องใช้กรรไกรหรอก มันแกะได้ นี่คืออะไรวะ เฮ้ย อันนี้เป็นลำโพงนะทุกคน ของโกโจดอก นี่ ลำโพง มาแกะให้ดูว่าเป็นไง เอ้ย ไม่ดีกว่า เดี๋ยวเขาดู คลิป unbox อีกทีหนึ่งนะ มา ที่ชิ้นต่อไปคือ อันนี้ รู้สึกเหมือนจะเป็น ที่หนีบผมเป็นลอน เป็นหนีบผมแบบหนุ่มหัวหยิก หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ทำไมมืดๆจัง นี่นะทุกคน นี่ เราสั่งสีนี้ไปสีเขียว นี่ แล้วก็มาอันต่อไปเลย เอาเป็นอันนี้แล้วกันอันใหญ่เดี๋ยวเก็บไว้ตอนท้าย อันนี้เป็นรองเท้าของโพซี่ นี่ รองเท้าของโพซี่ แต่ เราสั่งเป็นสีน้ำตาลมา เป็นของแบรนด์โพซี่ แล้วก็ สั่งจิบิตมาด้วย เป็นอันนี้นะทุกคน ของโพซี่หมดแหละ ก็ ชิ้นสุดท้าย เป็นผ้าห่ม เป็นผ้าห่มขนกระต่าย ไปดู TikTok มาแล้วโดนก็เลยกดสั่งมา นี่ ผ้าห่มขนกระต่าย เราสั่งมาเป็นอันใหญ่อัน7 ฟุต นี่ คนดู โคตรนุ่มอ่ะ ไม่มีกลิ่น นุ่มมาก โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมบ๊ายบาย